ตัวอีหยังนี่สินี่ อยู่ในนี่ ว้าย เฮ้ย เฮ้ย พังพอนพี่น้องเอ้ย พังพอนคือหนูวะ เฮ้ยตัวหยังวะ ตัวหยังนี่ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย พังพอนพี่น้องเอ้ย โอ้ตายมันมาได้ไงนี่ พังพอนเขารอบมาที่นี่โอ้ตาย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  เฮ้ยอิหยังวะ เอาออกจังใดมาที่นี่มันจะประกัดมือบ่ อุ้ยตัวยังไงแล้วพี่น้องเอ้ย ว้ายบัดที่นี่ ตายพังพอนเขารอบข่อยหัวจะเคยเห็น สงสัยมันเข้าไปกินปู นี่เอาจังไหนที่นี่ เฮ้ยเอาออกจังไหนเฮ้ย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  ถุงมือก็บ่ได้ใส่เอา สิบ่กัดมือข่อยบ่ ตายห่าแล้วบ่ที่นี่ ออกไปทางไหน ออกจังไหนมึงเอา พังพอนหรือหนูตัวใหญ่แท้ แม่หนูนะ โอ้ยพังพอนอีหลีพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ปัญหา สิเอามาจังไหน เฮ้ย โอ้ย กูตกใจ ทำเอ้ย ตายแล้วไปที่นี่ โอ้ดีนะมาตอนค่ำมันกัดขาดหมดเลยครับนี่ ตายเลยไปที่นี่ มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ยเอาเอามันจังไหน อย่ามากัดมือ มันเข้ามากินปลา กัดมือบ่ไปที่นี่ เดี๋ยวเฮ็ดจังไหนเนาะไปที่นี่เนาะ เอ้มาเห็นแตะควาคากควาคากควาคากอยู่พี่น้องเอ้ย ตายตายไปที่นี่เอาเอา หาทางออกกันพี่น้อง ถุงกระเที่ยวก็ไม่ได้เอามา ถุงมือก็ไม่ได้เอามา อย่ามันกัดมือพี่น้อง เดี๋ยวเราไป เถียงหน้าก่อนดีกว่า ไปเพราะอยู่เถียงหน้ามีถุงมือ ให้ถุงมือจากสองสั้นเลยก็ยิบเอา ง่ายง่ายง่ายพี่น้องง่ายมองง่ายมอง ง่ายมองง่ายมองง่ายมอง เอาตามไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง เอาออกแนวไหน ใช้ถุงมือแล้วพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน เดี๋ยวออกจังไหนมาถึงกระท่อมแล้วที่นี่ ตายตายตาย อุ้ย สั่นกระสั่นตอนแรกตกใจพี่น้องกุกกักกุกกักกุกกักอยู่นึกว่าแต่อีหยัง โอ้มึงจะฉันเป็นพังพรเดี๋ยวมันเป็นบักหนาแหลม เนี่ย อึบอึบเออเออ อุ้ย หามเลย ดีนะมีถุงมือมาทำซ้ำ กัดเจ็บเกินเลยพี่น้องนี่ ถ้าก็หนูได้แขวมันนะ เอาเอามา เออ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  อืออืออือ เออเออ หน้าแหลม ออกมา เออเออเออกัดถุงมือกัดถุงมือเออเออเฮีย เออ อู้ยพี่น้อง บักหน้าแหลมพี่น้อง เนี่ย เนี่ย